พระอาจารย์ไม่รู้เหมือนกันนะว่าครอบครัวของโยมกำลังเจอปัญหาอะไร รู้แต่ว่า มันเป็นเรื่องภายในที่คนนอกอย่างเราจะเข้าไปก้าวก่าย และรู้ลึกอะไรมากนักก็ไม่ดี แต่รู้ว่าชีวิตโยมก็เจอขาขึ้นขาลงกันมาเยอะ ลำบากกันมามาก แต่ก็เป็นขาโยมเองทั้งนั้น ช่วงขาขึ้นขาโยมก็พาไปเอง ช่วงขาลง ก็ประคับประคองขากันไปเอง ขาโยมทั้งนั้นเลย แต่พอจะรู้อย่างหนึ่งได้ว่า คงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหนื่อยเกินไปมั้ง คงเหนื่อยเกินไปใช่ไหมโยม จึงรู้สึกว่าไม่อยากเหนื่อยมากไปกว่านี้อีกแล้ว รู้สึกว่าถ้าเดินไปต่อ มันจะไม่ไหวมั้ง แต่อยากให้คิดเยอะๆว่าคนที่เคยร่วมลำบากกันมา ถ้าวันหนึ่งมีคนนอกใจ อาการตรอมใจ มันทำให้คนตายได้จริงๆนะ ให้นึกถึงวันที่ลำบากร่วมกันมา อดมื้อกินมื้อกันมา และนึกอยู่เสมอเลยว่า นอกใจคนที่เคยลำบากร่วมกันมา ชีวิตนับจากนี้จะไม่เจริญหรอกโยม อย่าโทษมือที่สามเพียงอย่างเดียว บางทีมือที่หนึ่งกับมือที่สอง มันก็ไม่มีศิลปะพอที่จะจับกันอย่างมั่นคง หรือว่าถ้ามั่นเกินไปแน่นเกินไปก็อึดอัด มือหนึ่งกับมือสองก็อยากจะถอยออก เพราะรู้สึกมันแน่นเกินไป ถ้าจับกันหลวมเกินไป มันก็มีช่องว่างให้มือที่สามเข้าแทรกแซงได้ง่าย ถ้าเป็นไปได้ การเริ่มต้นใหม่ก็ดีนะโยม ใช้ต้นเดิมนั่นแหละ นึกถึงต้นไม้ที่มันล้ม และยังมีรากเหลืออยู่บ้าง ใช้ตอเดิม ใช้ต้นเดิม แล้วเริ่มเป็นต้นใหม่ แตกกิ่งก้านสาขากันใหม่ก็ดีนะ อะไรที่มันรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เจ็บปวดด้วยกันทั้งหมด จะช่วงขาขึ้นขาลง ก็ล้วนแต่ขาเราเองทั้งนั้น พระอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าครอบครัวโยมกำลังเจออะไร และมันจะเป็นยังไงต่อไป รู้ได้แต่เพียงว่า นึกถึงวันที่ลำบากร่วมกันมา มาถึงจุดนี้ เราไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตคนสองคน แต่ครอบครัวใหญ่ขึ้น มีบริบทที่จะต้องใส่ใจและแคร์ความรู้สึกของคนรอบตัว มากขึ้นด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ เรารู้สึกเพียงของเราคนเดียว มีคนที่ร่วมรู้สึกกับเรามากคนไปด้วยแล้ว รักษาใจตัวเอง รักษาใจคนรอบตัว และพาครอบครัว ไปให้ถึงที่สุดแห่งความสำเร็จให้ได้นะโยม ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ